สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งเป็นแปรดครับ มาชมหน้างาน ทอยดินกันหน่อยครับ ลุยกันสองคัน อู้ ใกล้จะเต็มแล้วตัวนี้ จ้าเอ โอ้แดดร้อนเนาะ โอ้เกือบเต็มแล้วตัวนี้ ใส่ข้างบนนี่บ่
น่าจะใส่
ตามไปเนาะ เนี่ย วิ่งสองคันครับ สามคันเกะกะกัน
เยอะเยอะ เยอะนะเยอะบาร์เยอะนะ
ดินสวยครับดินนี้ปลูกกล้วยนี่แจ๋วเลย
เยอะบาร์เยอะ
โอ้ พาไปดูจานโอ ลอกหน่อยครับ ฝีมือแค่ไหน วันนี้ให้จานโอขับเจ้าวาเลนไทน์ครับ ไป ไปชมกันหน่อยครับ งานปากบ่ออย่างนี้ถ้ามี ถ้ามีทำสักเดือนหนึ่งครับ โอ้สบายเลย โอ้ฝั่งโน้นผมลอกครับ ดู ฝีมือไหม มาดูฝีมือจานโอกันหน่อย โอ้ดินดานไหม โอ้ ฝีมือไหม ฝีมือไหม
มืออยู่ครับโอ้ตอนแรกนึกว่าได้ข่าวว่ารับสมัครคนใหม่ไปเปิดประตูดูนะเมื่อกี้
ลอกสวยไหม
อาจารย์โอนี่เอง
ลอกสวยไหม
สวย อายุ ฝีมือไม่ธรรมดาด้วยเนี่ย
ดูการทำงานครับไป เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับ ใช้ได้อยู่ด้วยล่ะ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ เฮ้ย เสียงดังอะไรฮะแอด จาระบีแห้งหรือเปล่า โอ้ฝีมือฝีมือ ไม่ธรรมดาครับ ดูการทำงานของเจ้าวาเลนไทน์กันหน่อย ผมปั้นมากับมือแล้วเนี่ย <laughs> ปั้นมากับมือเหมือนกัน นี่ไม่มีควันครับ ปั้นมากับมือไม่เก่งได้ยังไง เออ เออมีรองล้อ นี่ นี่ มีรองล้อครับนี่ เออ รองล้อก่อนรองล้อก่อน โอเค ยื่นอาร์มมันต้องเล่นร่วมครับ เบาหน่อยเบาหน่อย เบา control หน่อย โอ้ฝุ่นตลบเลย แอร์เย็นครับขับสบายเลย ทำมาใหม่ๆครับ คอมใหม่แกะกล่อง คอมนี่แกะกล่องเลยนะครับใส่ของแท้เลย ผ่อนคันเร่งหน่อยลูกพี่ ผ่อนคันเร่งหน่อย โอเคไม่ยอมผ่อนคันเร่งเลยอะ ไอช่วงเนี้ยผ่อนคันเร่งหน่อย มันเปลืองน้ำมันเนี่ย ไม่ยอมผ่อนคันเร่งเลยครับโอ้ตายตายตาย รอไหมรอไหม เฮ้ย ดังตัวไหนนอกจากระบี ย่า แน่นอนแน่นอนครับ เอ๊ะมันต่ำเท่าฝั่งนู้นหรือเปล่าหรือว่าสูงกว่าเนี่ย น่าจะสูงกว่าอยู่นะ โอ้อุ้มเต็มๆเลยครับ โอ้ ขับสบายครับคันนี้ใส่สปริงอ่อนไปแล้วครับ control เบา โอ้โห นี่ อุ้มเต็มๆจวดอย่างเดียวครับ จานโอโรฮิงญา โอ้ แจ๋วไปเลย เป็นยังไงครับ เร็วไหม ใช้ได้ไหมครับความเร็ว ไป เออ มันต้องเล่นร่วมครับช่วงจะยืดช่วงยืดจะสุดอ่ะมันจะติดโหลดนิดหน่อย ต้องเล่น control ช่วย ถ้าคนขับเข้าใจก็ไม่มีปัญหาอะไร ยกหน่อยยกหน่อยลูกพี่มันจะลึกไปแล้ว ยกหน่อย ตามไป ดังตัวไหนวะ แอดนั่นนะ ผ่อนคันเร่งหน่อยลูกพี่ แกไม่ยอมผ่อนคันเร่งเลย ดูอ่ะ ไม่ยอมผ่อนคันเร่งเลย โอ้ยดินนี่สุดยอดเลยไหม ปลูกกล้วยอย่างงามเลยเนี่ย วันนี้ผมว่าสงสัยไม่เสร็จหรอก ไม่เสร็จครับไม่เสร็จ เหลือดินอีกประมาณ น่าจะเป็นร้อยอ่ะ โอ้ คล่องอยู่คล่องอยู่ จานโอ โอ้ ฝุ่นเข้าตาครับ งับปุ้งกี้หน่อยพี่งับปุ้งกี้ งับปุ้งกี้ขึ้นอ่ะเออนั่นแหละ เออ ไอเราหลบมาทางนี้แกก็มาทางนี้แหละ หนีไปฝั่งนี้ก่อน เมื่อเช้าเติมน้ำมันมาสองพันครับ ไม่รู้จะตักได้ถึงเย็นหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวผมไปเอาร็อกกี้มาวิ่ง ไปให้เขาก่อนสักสองเที่ยว เออผ่อนคันเร่งหน่อยแม่ เอ๊ะเนาะ เอ้ยเย็นไหม ฮะ เย็นสบายเลยเนาะ ฝุ่นเข้าได้เลยนี่
อืม
ว่าฝุ่นเข้าตรงไหนวะ
แล้ว
เย็นสบายเลย ขับดีไหม
นิ่ม
ฮะ
นิ่มกำลังเข้ามือเลย
นิ่มเนาะ ขับ
กำลังเข้ามือเลย
มันขับดีเลยคันเนี้ย
เลขจับยังงงๆอยู่จับที่แรก
อันนี้เข้ามือแล้ว
เข้ามือแล้วเริ่มเข้ามือ
ขับดีคันเนี้ยสุดยอดเลย
พอดีไม่ระดับอ่ะ
พอดีแล้ว
พอได้ได้เนาะ
ขนาดนี้แหละไม่ต้องเอาลงด้วยเอาขนาดนี้เลยเลย จานโอกำลังเข้ามือเลยครับ แซวเลย จอจอเลยครับ วิ่งกันสองคันอู้ ผมไม่มันขึ้นลึกเท่าไหร่ เดี๋ยวเห็นใส่หน่อย นี่ นี่เลย โอ้ยแดดร้อนครับ จอดร็อกกี้ไว้เลยครับให้วิ่งแค่สองคันพอ วันนี้ผมไม่ค่อยว่างครับติดธุระก็เลยไม่ได้ขับ เลยให้จานโอขึ้นไป ขับแทนเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ